ฮะ
หน้าแตกอีกแล้วค่ะ โอ้โห โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว โธ่จากอินเดียมาสู่หญิงล
เดี๋
ี
ยวก็จะมีข่าวนะผอ.พุทธไม่รู้จะไปให้สัมภาษณ์ยังไงอีกนะมีโคโยตี้ในวัดนะฮะ
น้องๆสามารถร่วมสนุกได้นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อฮะ อ๋อฮะลวดลายลีลา
เอาฮะเอาฮะเอาไปขึ้นไป
สเต็ปดี เอาตายแล้วเจ๊แก้วไปด้วยเอาตายละ อย่าไปยอม
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เจ๊แก้วนี่อดีตกล้าแผ่นดินจากราชบุรีนะฮะ
วิ่ง ทุก
อดีตราชบริการนุเคราะห์นะฮะ
สาวจากม.หอการค้านะฮะ
หอการค้า
มาปัญญาชนขึ้นเวทีเลยไปเอาส่งท้ายเอา
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย
เจ๊หมูเจ๊หมู
เจ๊หมู
เอา
เฮ้ย เบาๆ
เฮ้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 
เฮ้ย
นี่
เข้าสู่
บริการรับฝาก
เจ๊หมูเพิ่งได้รับพระราชทานปริญญาบัตรมาใหม่ๆนะ
เจ๊หมูเป็นแดนเซอร์เพลงนี้นะฮะ อาศัยเต้นอยู่ที่กรุงเทพนะฮะไม่บอกใคร
เอา
เพลงหากิน
พี่ต่อ
โอ้ ยเหมือนเป็นการรอคอยมานานอะไรสักอย่าง
เอาพี่เจครับพี่เจ พี่เจครับเชิญครับพี่เจครับก่อนรับปริญญานี่เพิ่งจบวิศวะนะกล้าแผ่นดินรุ่นแรกๆนะ
พี่โฮมด้วยฮะพี่โฮม
พี่โฮมครับพี่โฮม
พี่โฮมฮะฉลองชุดคุยหน่อยฮะ
พี่โฮม
พี่แก้วคะระวังกระโปรงนิด
เอาหน่อยพี่
เอาไปครับพี่
นึงค่ะ
โฮม
เจครับนี่ คนขับรถนะ เพิ่งจบวิศวะไฟฟ้านะ
ว่าให้รอ
เอากล้าปัญญาชนขึ้นไปให้หมดไป
เอาไปยกเว้นพิธีกร
พวก เบื้องหลังอ่ะเบื้องหลังขึ้นไปให้หมด
ฉัน กำลังเข้าสู่บริการรับฝ
กำลังเข้าสู่บริการ
เอาไป
าก
นั้น
หัวใจ
ทิศยานะฮะทิศยา
ลง ทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไป
เต้นไม่ค่อยเป็นนะฮะ
เก็บรักษา ยอมจำนนฉันแล้ววันนี้แค่
เอาพวกเบื้องหลัง พี่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
แรก
เฮ้ย โอ้โหสู้ไม่ได้จริงๆว่ะ
เต้น
โอ้โห
โอ้ยต้องยกให้เขาจริงๆท่านี้ เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
จ้า
เออ
ตายนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้างๆต้องการอะไรคะน้องต้องการขึ้นเหรอลูกใจเย็นๆ
อ้าวน้องลุกแล้วนะ
เฮ้ย เสียงรอสาย
เอาลุกไปลุกไป
และ
เอาลุกเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แค่ดูก็ชื่นใจ
เอาไป ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะ
กายล่าง
หน้าม้าดีมาก
กายล่างแล้ว
เฮ้ยเอ้ย ฝากไว้
องอาจองอาจอยู่ไหนคะองอาจองอาจ show me your hand
องอาจนะ
องอาจ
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 เฮ้ยเออ
เธอ
เอาหลังเวทีสนใจได้นะฮะ โอ้โหเวทีจะพัง
ได้ยินเสียงรอใจแบบว่าให้รอเออเออเออ
เอา
เฮ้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  สู่บริการรับฝาก
เจ๊หมูอย่าดมไหมฮะ เหนื่อย
เหนื่อยแล้ว
เออ
เออเออ
มันมีอะไรดีนะที่วงนี้
กลุ่มนี้คืออะไรคะเนี่ย
เจ้าเฮ้ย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  เอออ้าวโอ้โหเจ๊แก้วฟินมากนะฮะนั่นโอ้โห เออ
เอ้ย
เอา
จบสักที
ใครเป็นที่ปรึกษาก็พิจารณาเอานะฮะ
เอ้ย
เออ